ครูคะทำไมหนูถึงยังขายไม่ดี ตัวแทนของหนูยังสร้างทีมไม่ปัง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คุณรู้ไหมคะ คนที่เขาขายไม่ดี เพราะว่าเขาไม่เชื่อ ถ้าเขาเชื่อเรื่องไหน เขาจะขายดีเรื่องนั้น ถ้าเขาเชื่อสิ่งไหน เขาก็จะมีสิ่งนั้น เขาไม่เชื่อในสินค้าที่เขาขาย เขาไม่เชื่อมั่นในตัวเอง เขาไม่เชื่อมั่นว่าโลกออนไลน์จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้ เขาก็เลยขายไม่ดีค่ะ แต่คนที่เชื่อมั่นแล้วเชื่อในสินค้า เชื่อว่าโลกออนไลน์สามารถหาเงินได้พลิกชีวิตได้ คนเหล่านั้นเขาก็ขายดีตามเท่าที่เขาเชื่อค่ะ คนจะขายได้เท่ากับสิ่งที่เขาเชื่อ และการที่คนคนนั้นสร้างทีมไม่เก่ง ไม่มีทีมเข้ามา เพราะเขาเชื่อว่าเขาไม่สามารถเป็นแม่ทีมที่ดีได้ เขาดีไม่พอ เขาไม่เก่ง เขาสู้คนอื่นไม่ได้ เขาก็เลยคิดว่าคงไม่มีใครมาเปิดบิลกับฉันหรอก เขาเชื่อแบบนั้น เขาก็เลยไม่มีทีมค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากขายดี คุณอยากสร้างทีมเติบโตยั่งยืน คุณต้องเปลี่ยนที่ความเชื่อ แล้วความเชื่อของคุณตอนนี้คืออะไรบ้าง ลองพิมพ์คอมเมนต์มานะคะ ครูซ่าอยากจะสอนให้แม่ค้าออนไลน์ทุกคนลุกขึ้นมาขายดี สร้างทีมสร้างคนสำเร็จเป็นตำนานให้กับครอบครัว รีบพิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะ อยากให้ครูซ่าออกมาไลฟ์สดสอนเรื่องไหน หรือช่วยปลดล็อกคุณยังไง ให้คุณพิมพ์ความเชื่อของคุณมาค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดใจกดแชร์ด้วยรักครูซ่าค่ะ